มาตามหาน้องรถที่เราจองเอาไว้นะคะ ว่าเราจะได้ไหม
ไม่ลุกนี่ไม่ได้นะครับ
ดูสิ
ไม่ลุกนี่ไม่ได้
วิถียูทูบเบอร์ค่ะ
ทำงานหลายอย่างนะคะกว่าจะเก่งได้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
ปวดหัวกันไปตามๆกันเลยค่ะ
ก็คือเราทำหลายอย่างนะคะ วันนี้ก็คือทั้งแต่งตัวขบวนแต่งตัวเด็กนะคะ ก็คือเริ่มหิวละเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันดีกว่า ดูซิในงานจะมีอะไรเด็ดๆบ้าง
อ่า อย่างเช่นเราเอาไม่ใช่
เรามันเด็ดอยู่แล้ว ไม่ต้องอยู่ในงานเราอยู่ไหนก็เราก็เด็ด
เลิศ
มันเลิศมันปังนะ ใส่ไปเป็นคู่ เพราะว่าวาเลนไทน์นะคะ เดือนแห่งวาเลนไทน์เราจะไม่ไปเดี่ยวเด็ดขาด
ต้อง
โอเคโอเค เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวตามไปจอยโจ๊ะโต๊ะกันดีกว่า
คือถ้าฝนไม่ตกมันจะดีกว่านี้มาก
มันก็ชุ่มฉ่ำไปนะคะ เดี๋ยวคุกุเจ้าดังใน TikTok
หรอ อ๋อเหรอ
เห็นไอ้อ้วนป่ะ
ทำไมมันกระปุกกระปุกเลยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ฝนนะแม่จ๋า
เรามาเปิดด่านแรกด้วย ร้านวัดฉากาชาติ เรามาตามหาน้องรถที่เราจองเอาไว้นะคะ ว่าเราจะได้ไหม
ไม่ลุกนี่ไม่ได้นะครับ
ดูสิ
ไม่ลุกนี่ไม่ได้นะฮะ
ซ้ายด้านขวานะคะมิสแกรนด์มิสแกรนด์ก็มาซื้อได้
มาได้เลยมาได้เลยนะครับ
อ่านี่เลยเห็นไหมคะโอ้ผู้นำของเรานะ
เอา
การถึงตรงนี้เลยนะครับใบละยี่สิบบาทแค่นั้นเอง
เขาบอกว่าบริการถึงที่ทำดีถึงคุณเลย
เออนะฮะ
ประเพณีประเทศไทยนะครับในเดือนเมษายนนี้ นะ
สวยและใจบุญ
โอ้โหสวยเลยครับเราแจกเลย
เริ่มเลย
ไปค่ะ
แจกจริงนะครับ
นี้ไม่หมดเราไม่กลับนะ
ครับ แจกเลยโอ้โหตอนนี้คนก็เริ่มมากันนะครับหลั่งไหลเทมานะครับแวะเข้ามาเลยครับ นะแวะเข้ามาครับอุดหนุนสองร้อยบาทรับถุง สีเขียว
หนึ่งใบ
เออถุงรีไซเคิลเนาะ
เอาไกล
เอาไกล
ตลาดครับเนี่ยได้หนึ่งต่อ ต่อที่สอง
ต่อที่สองค่ะเป็นยังไงคะ
ต่อที่สองมาซื้อไข่ภาษา รับไข่ภาษาได้ลดไปอีก
โอ้โห
หนึ่งพันโอ้ต่อต่อที่สาม
ต่อที่สาม
ถ้าไม่เจอรถก็ได้น้ำปลาไปหนึ่งขวด
โอ้โห
เออ
ปลายหนึ่งขวด
นะน้ำตาลไปหนึ่งกิโล
น้ำตาลหนึ่งกิโลอีก
เออน้ำมันไปหนึ่งขวด
น้ำมันหนึ่งขวด
โอ้โหเนี่ยครับไม่รู้กี่ต่อกี่ชั้นเลยดูไว้
เหลือ
ครับนั้นเวลาไปทำบุญ
พ่อเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะตักหมดสักทีมึงตักทีละเม็ดอ่ะ
ครับมาที่กาชาติไม่รู้กี่ต่อครับ เออไม่รู้กี่ชั้นเลย มาเลยครับใส่
สองเท้าเก้า
เออเอาถุงพลาสติกใส่นิ้ว
ได้ไหม
ครบ นะครับไปใส่ไปเอ้าเฮ้ยนิ้วกูหายไปไหนวะเนี่ยอ้าวใส่ผิดแม่ไปใส่นิ้วห้านิ้วรวมอยู่
โดนตีเลยนะถ้าได้น้ำตาลพ่อโดนตีเลยนะ
เอ้ระวังนะเออ แต่ตลกบ้างเนาะเออโอเคครับนะถุงนั้นมี ห้านิ้วนะใส่ให้ครบเดี๋ยวใส่ไปหานิ้วตัวเองไม่เจอ
มอไซ ค์ยัง
บางคนงงว่านิ้วนิ้วหายไปไหนวะอ้าว
ตู้เย็น
มีนะมีเออ
โอเค ซ้าย ขอไข่อะไรวะน่ะน้ำตาลทราย
ที่ที่ทำงานเนี่ยรู้นะครับเออตกใจเลยนิ้วหาย อ่าโอเคนะครับนะ นะครับมาแล้วพี่โอ้โหนี่พี่เสื้อขาวนี่กระเป๋าใหญ่ด้วยนะครับน่าจะ
คือเสียงน้อยแต่จะเอาใหญ่ไง
บุญหนักนะ
เสียใจอะได้อะไรก็ไม่รู้
ดูแล้วผมดูโหนี่เออบุญหนักครับ
อ่ะ
รางวัลใหญ่นะคนมีบุญ
ได้ของกิน
นะครับ
ได้เครื่องครัวค่ะ
เอาจริงๆนะครับไม่เชื่อดูครับดูแล้วตักแล้วเห็นไหม
ก็คือ
เป็นคนหวานหวานวาเลนไทน์ก็น้ำตาลไปเลยสิคะ
นะครับเข้ามาเลยครับ ท่านอยู่ข้างนอกครับ ถ้าท่านเข้ามาท่านจะมีโชคทันที
คือเห็นแล้วข่าวอ่อนอ่ะจะเอารถอ่ะ
เขาอ่อนเลยอ่ะ
นะครับ
จะเอารถอ่ะ
อ่าผมบอกเลยครับท่านแวะเข้ามานะครับบอกกันตรงๆนะ
มีของคาวก็ต้องมีของหวาน
หวาน
เออ ครับไม่อ้อมค้อมแล้วนะครับเออ
โต๊ะ
บอกกันตรงๆเนาะ
มีคาวมีหวานจบ
เออ
น้ำพริกปลาหวานนะคะร้านหนึ่ง
ยกเว้นสามตัวตรงบอกไม่มอเตอร์ไซค์จะออกแล้ว
อ่ะและนี่รางวัลที่เราได้นะคะคือเราจะเอารถใหญ่นะ
นะครับ จะออกแล้วจะเป็นของใครไม่ได้
สำหรับใครที่อยากได้รางวัลของเรานะคะคอมเมนต์เข้ามา
นะครับเป็นของท่านที่เข้ามา
อยากให้เราไปไหนหรือทำอะไรคอมเมนต์เข้ามาเราแจกเลยแจกจริงๆ
นะแน่นอน ผมบอกเลย ให้แวะเข้ามานะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศของงานนพเล่นเพลงของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะจะบอกเลยว่าของเด็ดของดีนะคะมีเพียบนะคะอยากให้ทุกคนมาซื้อมาอุดหนุนนะคะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดกำแพงเพชรเรากันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอไปโซ้ยก่อนนะคะแล้วก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเราจะทำอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เราไว้เยอะๆนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มานะอยากให้เราทำอะไรสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
โซะ ไป กดอีกทีเดียว เอ้ยน้ำเข้ารองเท้า ห้าบาทสิบบาทห้าบาทสิบบาท